เอาล่ะถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องกดแหลงแล้วปะ และตอนนี้เราก็ได้เป็นตำแหน่ง offlane กันนะฮะทุกคน แล้วเราก็เลือกที่จับอันเลนมาทั้งที่รู้ตัวว่าเราเล่นไม่เป็น เอาเราเปิดเกมมาแล้วก็มายืนจ้องตากับฟอร์เรนมันจะรู้ตัวหรือเปล่าว่ามันไม่ได้ยืนอยู่ในพุ่มเอาละจังหวะนี้เปิดฟอร์เรนจะอยากได้อีแลวตัวนี้อยากได้ก็เข้ามาแย่งเอาสิจ้าน้องเฮ้ยแล้วมันเข้ามาจริงไงเราก็ใส่ทุกกระบวนท่าที่มีเข้าไปจังหวะนี้เปิดฟอร์เรนจะแค้นนะฮะเอาเอามาเดะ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  แล้วมันเอาเราจริงไงเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะจังหวะนี้ที่จะลำแข่งกับเราอย่างนั้นเหรอฟอร์เรนมันเร็วเป็นล้านปีอะน้องและติ่งพี่มาพอดีฮะว้าวุ่นกันเลยทีนี้ฟอร์เรนบอก และจังหวะนี้ไล่ฆ่ายับเหมือนแค้นขึ้นมา เหมือนจังหวะนี้เดอะแฟตจะล้างแค้นให้เพื่อนนะฮะ และจากนั้นเราก็ แล้วก็แพ้นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะดาวเราไม่ได้ลดคนเดียวนะครับผมดาวแฟนเราก็ลดนะฮะ อ้าวล่ะตาที่สองเราก็ขอจับนาคอสเทสดีหน่อยแล้วกันโอเคเปิดเกมมาแล้วก็ฟาร์มป่าฟ้าฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มป่า buff แดงฮะแล้วเราก็ไปฟาร์มมังกรต่อฮะและเหมือนจังหวะนี้รอเลี้ยวอยากจะเข้ามาแจมเปิด ulti แอคโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก็งัดแล้วก็ถอยออกมาก่อนแล้วเราก็กลับมาฟาร์มชีวิตนี้เหมือนขาด buff ฟ้า buff แดงไม่ได้ฮะแล้วก็กลับมาเอา dark ต่อแล้วก็ไปตีป้อมแล้วก็กลับมาเอา dark ต่อแล้วก็ตีป้อมแล้วก็กลับมาเอา God Slayer เอาหน่อยวะจังหวะนี้เปิด ulti ยืนแอคสวนไปฮะจังหวะนี้เราตุยฮะแต่เรามีเกาะเกิดและขายเกาะเกิดซื้อเคียวมาฮะจังหวะนี้แล้วก็ชนะกลับมาคอนสี่สิบแปดดาวเหมือนเดิมแล้วนะฮะจังหวะนี้ และตาที่สามเราก็ยังคงอยู่กับป่าเหมือนเดิมนะฮะเปิดมาไม่พูดมากพำเพลงฮะสันติไม่ใช่ทางออก skill หนึ่งยัดหน้าเต็มๆไป แล้วมีแต่ตัวเลือดน้อยๆแบบนี้พี่ส่งกลับบ้านทางลัดไหมน้อง เลือดน้อยแบบนี้เดินแหลมแบบนี้ฝันดีครับน้องจังหวะนี้เหมือนทาร่าเขาจะจ้องมองมองเราอยู่ยังไงเอ่ยอุ้ยตายได้นะอย่างนี้ตายได้เลยนะทาร่าทาร่าจะเพื่อนบังเหรอเรียบร้อยสถานการณ์เกมไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ตีรีบเกิดมาแบบนี้ก็ฝันดีครับน้อง
ใช่ครับแล้วก็แพ้
ดาวเหลือสี่สิบเจ็ดอีกแล้ว
แต่ก็อย่าไปซีเรียสครับเราไม่ได้ลดคนเดียวแฟนเราก็ลดด้วย
เอาเราเปิดมาเกมที่สี่คิดหนักแล้วกูจะเล่นตัวอะไรดีมันจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวนี้ดีดีดีเราเลี้ยวเข้าป่าแม่ม
<sighs> ง่วงนอนจังเลย
ใช่แหละครับนี่ก็คืออาการของคนแพ้ชนะแพ้ชนะ หวัดดีคีล่าอยากจะไปไหนเหรอจ๊ะเจอพี่กลางอาณาเขตไปจังหวะนี้จะมาจะมวยจะอะไรก็เข้ามาลำหลบหมดลำหลบหมดไม่สนลูกใครจังหวะนี้หยานแตกและคีล่าหนีโคตรเร็วอ้าวเจอกันอีกแล้วนะหยานจะไปไหนเราจะไม้จิ้มฟันที่ยืมไปแต่คืนมาด้วยหยานมันจะคืนไม่คืนเอาไม้จิ้มฟันกูคืนมาหยานบอกกลัวไม้จิ้มฟันไปตอนไหนหรือว่าไม้จิ้มฟันกูอยู่กับไอ้แวนไอ้แวนเอามาเอาไม้จิ้มฟันกูคืนมาไม้จิ้มฟันไม่ได้อยู่กับผมนะพี่หรือว่าแท้จริงแล้วไม้จิ้มฟันเราจะอยู่กับลิเลียด้าเอาคืนมาลิเลียไม่มีอยู่ไหนมันอยู่ไหนไม้จิ้มฟันอยู่ไหนกลับมาหลอดหรือเปล่ามาหลอดเอามามาหลอดมีไม้จิ้มฟันหรือเปล่าไม่มีไม้จิ้มฟันก็ตายไปอยู่ไปก็โลกโลกเอ้าสวัสดีคิล่าเจอหน้ากันอีกแล้วนะจังหวะนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปคิล่าเขาถามหน่อยเห็นไม้จิ้มฟันพี่หรือเปล่าอ้าวแกล้งสลบซะแล้วคิล่าตื่นขึ้นมาบอกก่อนคิล่าคิล่าจะไปไหนคิล่าอ้าวตายซะแล้วแล้วก็ชนะแบบไม่เห็นไม้จิ้มฟันคือเราควรดีใจไปเนี่ยกลับมาสี่สิบแปดดาว